สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม หวยไทยนะครับ ประจำวันที่สิบหกนะครับผม เดือนสี่นะครับผม ก็ พิจารณาให้เป็นแนวทางนะครับผม ก็ลงให้ ประจำเหมือนเดิมนะครับ เล็กเด่นนะครับผม เด่น ศูนย์และหนึ่งนะครับผม พันศูนย์นะครับ เจาะนะครับผม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปดนะครับ หนึ่งหก และ หนึ่งเจ็ดนะครับผม เลข สามตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยก็เสี่ยงโชคกันเบาๆนะครับ ออมสินนะครับผม เล็กเด่นนะครับผม แปดนะครับ เด่นแปดแล้วก็หกนะครับ ฟันแปดนะครับผม แปดหนึ่งนะครับ แปดหก แปดเก้า หกหนึ่ง หกเก้านะครับ แปดหกหนึ่ง และแปดหกเก้านะครับ สำหรับแนวทางออมสินนะครับ ขอพิจารณากันดูนะครับ ทางช่องก็ ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับ สวัสดีครับ